แอนดี้เป็นยังไงลูก อ่าให้แม่ช่วยไหม อ่ามาลูกมามา เป็นอะไรไปอ่ะ แอนดี้ทำแบบนี้แม่ถูให้ไม่ได้นะ แม่รู้ว่าวันนี้มีเรื่องปวดหัวอาบน้ำสะอาดดีกว่านะลูกนะ เนี่ย ทุกนี่มันอะไรกันนะแอนดี้เป็นอะไรไปเนี่ย ให้ตามใจ เออขอบคุณ
Cheers.
เอาไงก็เอา อืม เจ้าวิสมูดี้โทรมาเขาว่าคนของเขา
คนของเขา ดีจังนะคนพวกนี้มักมีคนของเขา
ก็นั่นล่ะทางเดียวที่จะเอาเครื่องบินออกไปได้โดยที่ไม่เกิดความเสียหายอีกคือใช้เครนและคนบังคับเครนจะมาได้ในวันจันทร์
กว่าคนทำหลังคาจะได้ลงมือก็อังคาร
ใช่แล้ว
แต่ไม่ต้องห่วงทุกอย่างต้องเรียบร้อยไม่งั้นไม่ใช่จาวิสมูดี้แห่งยูนิโกลประกันชีวิตผู้เกิดมาท่ามกลางชีวิตอันแสนสะดวกสบายใช่โย
อย่างน้อยเขาก็ส่งคนมาทำความสะอาดอย่างที่รับปากฉันว่าเขาจริงใจนะ
คนที่เขามีเงินขนาดนั้นไม่เที่ยวบินตลอดไปทั่วด้วยเครื่องบินแบบเครื่องยนต์เดียวหรอกพวกนี้ต้องมีเครื่องจักรของตัวเองเพราะนักบินโดยใช้เงินบริษัทจ่าย
ที่พูดที่คุณว่าเขาไม่ใช่คนที่เขาอ้างตัวอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่สนหรอกขอให้ซ่อมหลังคาให้เป็นพอ
ทุกตรมแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
บางคนก็หัวงอกไปแล้ว คืนนี้ไม่พอก่อนล่ะโป๊บยังต้องนอนนะคุณ
บ๊อบไม่ได้เป็นแม่นี่
อลิสเราต้องคุยกัน
บอกว่าคุยไม่เป็นละ
เปิดปากเดี๋ยวคำพูดมันก็ออกมาเองแล้วนะ
นั่นแหละที่กลัวอยู่ล่ะ
คุณยังไม่กรอกแบบฟอร์มเลย
และจะกรอก
วิลเลียมฟอกเนอร์แต่ง The Sound and the Fury ยังเสร็จเร็วกว่า
ถ้าคิดว่าการเขียนถึงสิบสามปีที่รู้จักลูกเรามาล่ะลงในช่องว่างข้างล่างนี้มันก็ง่ายเขียนเองสิ
ได้แต่เห็นคุณว่าคุณอยากเขียนเองนี่นะ
และจะเขียน
ต้องยื่นเรื่องให้ทันก่อนวันเกิดลูกนะ
เลิก ต้องทันแน่นะอย่าต่อ
ทำไมผมพูดขึ้นมาทีไรใบสมัครก็ยิ่งจะกองสุมแล้วลงท้ายผมก็ต้องรู้สึกเหมือนคนเห็นแก่ตัวที่อยากกำจัดลูกตัวเอง
คำถามเชิงรำพันเหรอ
แอนดี้ชอบที่นั่นนะ
อะไรนะ
แกชอบที่นั่นผมพาไป
อะไร เมื่อไหร่
สองสามอาทิตย์ก่อนที่คุณไปตัดผมนั่นแหละ
ไม่อยากเชื่อว่าคุณจะทำได้ฉันไปอยู่แค่วันเดียวคุณพาแอนดี้ไปที่นั่นเหรอ
หมอบอกผมว่าเพื่อแอนดี้จะได้มีโอกาสใช้ชีวิตยามปกติธรรมดากับเขาได้ช่วงนี้มันเหมาะแล้วที่นี่เหมาะแล้วคุณต้องไปเห็นนะอลิส แกมีความสุขมีเด็กอื่นอยู่ด้วยพวกเขาไปเล่นด้วยกัน ทำไมเวลาผมพูดถึงเรื่องนี้คุณไม่ต้องเก็บกวาดบ้าน
เพราะบ้านนี้มันยุ่งเหยิงเต็มที
ไม่ใช่บ้านเราที่ยุ่งเหยิง
เชื่อไม่ลงเลยว่าคุณทรยศฉันแบบนี้
ทรยศเหรอไม่ใช่คำว่าไปหน่อยเหรอเนี่ยฮะ
ฉันเป็นแม่ของแกนะ
คุณจะอยู่สักเดียวแล้วคุยกับผมได้ไหม
ฉันไม่ต้องการคุยกับคุณ
ใครดันมาวะ
สวัสดี
สวัสดี
<laughs>
โอ้เออหวังว่าคงไม่ได้มารบกวน
ก็ต้องขอบคุณที่เที่ยวนี้เข้าทางประตูนะครับ
พูดให้ขำ
เชิญข้างในครับ
ครับแค่ครู่เดียว
ขอบคุณค่ะ
เราเป็นข่าวแล้ว เนื้อข่าวก็ไม่ค่อยสรรเสริญนักบินสักเท่าไหร่
โธ่ที่รักความผิดคุณเมื่อไหร่แล้วก็คือกับใครก็ได้
เหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ๋อ คุณดูสะอาดสะอ้านแถมยังแต่งตัวเรียมฉันยังโทรมอยู่เลยอ่ะ
โธ่เจอมาขนาดนี้แค่นี้ก็ถือว่าดูดีแล้ว
เออคือเราอยากจะแวะมาขอโทษอีกครั้งที่เกิดเรื่องขึ้นนะครับ
โธ่
คือเรารู้สึกไม่ดีที่ทำลูกคุณตกใจแล้วอย่างอะไรต่ออะไรอ่ะเจวิสบอกว่าเราต้องแวะเอาของเล็กน้อยมาฝากแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างก็เราจะไปเวกัสกันค่ะแค่
อืม อืม
โอ้โห
กล่องใหญ่ของแอนดี้แล้วเออ
อ๋อ
นี่ค่ะของคุณนะคะ
โอ้น่ารักจริงความจริงไม่น่าต้องลำบากอะ
คุณยายมูดี้เคยพูดไว้ อยากกับต้องอาจฟังคล้ายกันแต่ที่แท้ต่างกันอย่างกับพูดว่านี่กับนั่น
ท่านว่างั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้
แม่
คือฉันไม่ค่อยรู้จักแชมเปญเลยเลือกขวดที่ดูว่าสวยที่สุดนะคะ <laughs> สงสัยว่าจะเป็นภาพวาดฝีมือช่างเขียนฝรั่งเศสยุค Impressionable
Impressionist
อ่า
ตายกันไปกว่าร้อยปีแล้วครับ
ตายน่าเสียดายเขาอาจจะวาดภาพกันสวยสวย
เก็บไว้ฉลองโอกาสพิเศษเถอะนะเราไปก่อนดีกว่า
อ่ะ
ขอบคุณที่แวะมานะครับขอบคุณครับ
ไปอย่างที่รักจ๋า
อือหือ
เออจะไปอยู่ดื่มแชมเปญกันก่อนเหรอคะ
อ๋ออย่าเลยอลิสรีบไปดีกว่าต้องขับไปเวกัสอีกไกล
เออเก็บไว้เดี๋ยวกับเพื่อนพิเศษพิเศษดีกว่า
ใครจะพิเศษไปกว่าเพื่อนใหม่ล่ะ
จริงด้วยยังไงยังไงนักบุญวาเลนไทน์ก็พาเรามาพบกันแล้ว
คืนพวกคุณไม่รีบไปเดี๋ยวอาจจะต้องเจอนักบุญนิก
เราเป็นใครที่ไปยุ่งกับนักบุญเดี๋ยวเอาของขวัญไปให้แอนดี้แล้วมาดื่มกันดีกว่า เชิญค่ะ
อ่ะเอาหน่อยนะ
โอ้ชิ้นตัวต่อนี่เอง
ท้าทายความสามารถดี
น้องชายฉันละโปรดนัก ตอนแรกกลัวอยู่เหมือนกันว่าจะยากเกินไปหรือเปล่าแต่ <laughs> กะว่าคนจะท้าทายความสามารถดี
คุณยายมูดี้พูดเสมอถึงเอื้อมไม่ถึงลูกแอปเปิลก็ยังมีบันไดให้ปีนเสมอ
<laughs> และฉันก็เห็นว่าเป็นอะไรที่ทุกคนร่วมเล่นได้
โอ้ขอบคุณนะครับช่างคิดจัง
เออพวกคุณลงไปข้างล่างกันเถอะฉันขอเวลากับแอนดี้ให้นอนก่อน
<laughs> ขอบคุณ
แด่เพื่อนใหม่ค่ะ
เพื่อนใหม่
หลังคาใหม่ครับ
อืม
อืม รสดีจัง
อืมดีจริงๆตกลงค่ะ
เรานั่งกันดีกว่าค่ะ อ่าคุณมีน้ำใจจริงๆอ่ะ
ก็แหมจาวิสบูดี้ไม่ได้เป็นคนใจกว้างที่สุดที่ฉันเคยเจอเท่านั้นนะเขายังโรแมนติกที่สุดด้วยอ่ะอืม
อื ม
คิดดูพาจะไปลาสเวกัสวันวาเลนไทน์ไม่โรแมนติกที่สุดหรอกเหรออืม
อีกที
อืมอืม อื
อื
ม
มพูดดีพูดไปอืม อื
อืม
มอืม
อืมพูดตามตรงนะฉันไม่เคยไปหรอกแต่จาวิสบอกว่าเขามีเตียงที่ทำเป็นรูปหัวใจด้วยล่ะเนอะ
อ๋อ อืม
มีอะไรไม่รู้บอกผมว่าคุณได้เห็นด้วยตาตัวเองแน่
อ๋อก็หวังอย่างนั้นล่ะค่ะ เออแล้วคุณสองคนมีแผนอะไรกันคืนนี้
เออไม่มีเดินแนวไม่ใช่คนที่จะเรียกว่าโรแมนติกได้
เตียงเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
อืม